อีกหนึ่งปมนะฮะนั่นก็คือการที่คุณแตงโมไปบริเวณท้ายเรือไปฉี่จริงหรือเปล่าหลายคนยังคงตั้งคำถามแล้วก็ไม่เชื่อเพราะว่าต้องฝ่าด่านทั้งหมดห้าด่านทีนี้คุณแซนเมื่อไปออกรายการก็ยังคงยืนยันว่าคุณแตงโมก่อนตกน้ำเจ้าพระยาไปฉี่ท้ายเรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โครงการเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรม จังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยกรมชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย
อร่อยคู่ทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่ Garnier Color Naturals ครีมเปลี่ยนสีผมปราศจากแอมโมเนีย ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ สิบ เท่า สีผมดูสวยเด่นชัดติดทนถึง สิบ สัปดาห์ พิเศษเพียง สี่สิบห้า บาท ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เพราะทุกวันไอซ์มีหลายสิ่งให้เผชิญ ยิ่งต้องใส่ใจตัวเองมากกว่าเดิม แบรนด์ไฟโตดริงก์มีไฟโตนิวเทรียนต์และวิตามินซีสูง ดื่มแบรนด์ แลกซื้อขวดละ ยี่สิบ บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
จุดด่างดำเหรอ มาเพิ่มความ bright กับผิวด้วย
ใหม่ L'Oreal Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจาก peeling พลังไกลโคลิกช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
เพราะเราคู่ควร
สบู่วิพาดา แครอทคอลลาเจน สนับสนุนโดย เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล มีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ก็ฉี่ค่ะ แต่ว่าก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งอะสิบวินาทีได้อย่างน้อย
คุณยืนยันว่าเขาฉี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อยู่ถึงตีสาม
อยู่ถึงตีสามทำไมคุณถึงไม่กลับไปหาโม
อยู่ตรงนั้นเราอธิษฐานอธิษฐานให้โมหลังจากนั้นนะคะคือหนูก็ไปอยู่ที่บ้านก็อยู่คนเดียวแล้วก็ นั่งคิดถึงเพื่อน
ผมขอกลับขอโทษคุณแม่คุณโมผมจะบวชถวายบุญให้กับโมครับ
เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีเชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะเมื่อวานนี้สี่ในห้าคนไปออกรายการพี่หนุ่มโหนกระแสหนุ่มกรรชัยโหนกระแสนะฮะแล้วก็ยืนการแล้วหนึ่งในสี่ยืนการอีกทีว่าโมเหตุการณ์นี้ไปฉี่ท้ายเรือโมแหวกห้าด่านไปฉี่ท้ายคำว่าห้าด่านนี่น้อยมากครับห้าด่านนี่คือ สรีระตัวเองยังไม่พอสองมือที่ควรจะต้องใช้สองมือในการจับให้มั่น
จับขาคุณแซน
กับขาเพื่อนกับขาแซนไปไปมาเนี่ยยังไม่นับเป็นอุปสรรคด้วยนะแล้วยังไม่